รีวิวตลาดปลาริมทะเลฮอกไกโด สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดปลาที่อยู่ติดกับทะเลฮอกไกโดเลย ตลาดปลาแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองโทมาโกไม ซึ่งเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากๆในเรื่องอาหารทะเล ตลาดนี้เรารู้จักด้วยความบังเอิญ เพราะว่าที่จริงแล้วเราตั้งใจจะมากินอาหารทะเลที่ร้านนี้ ดูสิคะ คนเพียบเลย ร้านที่เราตั้งใจจะมากินเขาเปิดตั้งแต่ตีห้าจนถึงบ่ายโมง ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงค่ะ คนยังยาวขนาดนี้ เราคิดว่าถ้าต่อแถวไปก็คงกินไม่ทันร้านปิดแน่ๆ ก็เลยจำใจต้องขับรถผ่านไป แค่เห็นแถวก็ท้อแล้วค่ะ พอตัดใจจากร้านนี้ได้ ก็เริ่มหาร้านกลางวันจาก Google Map ใหม่ จนได้มาเจอกับตลาดปลาที่เราอยากจะแนะนำทุกคนในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ ตลาดนี้มีชื่อเต็มๆที่ยาวนิดนึงว่าอุมิโนเอกิฟุรัตโตมินาโตอิจิบะ ด้านในก็จะมีทั้งร้านขายผัก ขายผลไม้ เครื่องดื่ม ของหวาน แล้วก็ข้าวหน้าอาหารทะเลสด และนี่ก็คือร้านแรกที่เราจะได้เจอหลังจากที่เราเข้ามาในตลาด เป็นร้านขายผลไม้พรีเมียมที่ทุกคนเข้ามาแล้วจะต้องตาโตกันแน่ๆ ตอนนั้นเราไปช่วงปลายเดือนกันยายนนะคะ มีองุ่นเยอะมากๆ อันนี้ก็คือองุ่นชายมัสคัต ราคาก็จะมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพัน อย่างพวงนี้ก็ราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อย เยน แบบเป็นแก้วขนาดให้ลองชิมราคา ห้าร้อย เยนก็มีค่ะ และในระหว่างที่เรากำลังตื่นตาตื่นใจกับองุ่นอยู่นั้น อยู่ดีๆก็มีคุณยายคนนึงเขาเอาองุ่นมาให้เราชิม ก็คือพนักงานของร้านนั่นเอง คุณยายเอามาให้เราชิมแบบไม่อั้นเลย นี่พยายามขายเราสุดๆ แล้วอยู่ๆเราก็ไปสะดุดตากับองุ่นพวงนี้ มันชื่อว่ารูบี้โรมัน ราคาพวงละ หนึ่งหมื่นสองพัน เยน หรือประมาณ สามพัน บาท กะจะตัดใจซื้อมาลองกินเป็นคอนเทนต์แล้ว แต่ในร้านดันเหลือพวงเดียว แถมยังมีคนจองแล้วด้วย เราก็เลยต้องตัดใจแล้วก็ไปหาซื้ออย่างอื่นแทน สุดท้ายเลยตัดสินใจซื้อเมลอนมาทาน แต่ก่อนจะกินเมลอนกันเนี่ยต้องไปหาข้าวกลางวันก่อนนะคะ เพราะว่านี่เรายังไม่ได้กินข้าวกลางวันกันเลย เดินไปเดินมาก็มาสะดุดตากับร้านนี้ ร้านนี้เขามีชื่อว่าวากามามะด้ง หรือแปลว่าร้านข้าวหน้าเอาแต่ใจ แค่ชื่อร้านก็เก๋แล้วเนาะ เราก็เลยเลือกกินที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆ ให้บรรยากาศแบบ local ถ้าจะมากันเป็นกลุ่มใหญ่เราคิดว่าร้านน่าจะนั่งไม่พอ และนี่ก็คือการสั่งข้าวหน้าเอาแต่ใจค่ะ คือเราจะต้องเลือกก่อนว่าเราจะเอาถ้วยไซส์ไหน แล้วใส่อะไรบ้าง feel แบบประมาณข้าวราดแกงบ้านเราเลย ใส่สามอย่างเท่าไหร่ ใส่สี่อย่างเท่าไหร่เขาก็จะมีราคาเขียนติดเอาไว้ เราเลือกสั่งเป็นอูนิ ปู กุ้ง แล้วก็แซลมอน เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าข้าวหน้าเอาแต่ใจของเราจะหน้าตาเป็นยังไง สำหรับคนที่นึกอะไรไม่ออกจะสั่งเป็นเซตแบบนี้ก็ได้ เขามีหอยย่างมาให้เป็นพิเศษด้วย หลังจากสั่งไปได้ไม่นานอาหารก็มาถึง อันนี้เป็นแบบของเซตนะคะ พนักงานจะเสิร์ฟหอยย่างมาให้ก่อน หอยชนิดนี้คือหอยหกกิหรือว่าหอยปีกนก ถ้าโดนความร้อนแล้วมันจะกลายเป็นสีชมพูค่ะ อาหารที่เข้าคู่ในเซตมาแล้ว อลังการมากๆ จริงๆสั่งเซตนี้มาก็คุ้มอยู่นะ ข้าวหน้าเอาแต่ใจของเรามาแล้วค่ะ อลังการไม่แพ้กันเลยนะเนี่ย แถมยังได้เยอะกว่าที่เราคิดอีก แค่กุ้งนี่ก็มาห้าตัวแล้ว พอเอามาเรียงกันแล้วถ่ายรูปสวยมากๆ ตรงปกทั้งคู่เลย จริงๆการมาเจอร้านที่ตลาดนี้ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ ถ้าเราไม่ได้พลาดจากร้านดังมาเราคงไม่รู้จักร้านนี้ รีวิวรวมๆเลยคืออร่อยมากๆ เราว่ามันโอเคเลยนะ คือไม่ต้องต่อแถวรอด้วย แล้วอาหารทะเลก็สด เพราะว่ามันมาจากแหล่งเดียวกัน จริงๆเรามาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ก็เพราะว่าตั้งใจมาตามรอยร้านดังนั่นแหละ แต่ว่าครั้งแรกที่เรามาร้านดังเขาปิด เราก็เลยผ่านเลยไปเลย ไม่ได้มาแวะที่ตลาดนี้ วันนี้ก็ตามมาที่ร้านดังอีก แต่ถึงจะไม่ได้กินเพราะว่าคนต่อแถวเยอะเกินไป ก็ยังรู้สึกว่าคิดไม่ผิดที่เลือกมาทานอาหารทะเลของเมืองโทมาโกไม กินข้าวเสร็จแล้วก็มาจัดการกับเมลอนกันต่อ อันนี้เราเอามากินในรถค่ะ เพราะว่าในตลาดไม่มีที่ให้กิน ถ้าชอบทานอาหารทะเลสดๆ ลองมาแวะที่เมืองโทมาโกไมดูนะคะ แล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอน หรือใครที่อยากทานผลไม้สดในราคาไม่แพง แล้วก็แนะนำที่ตลาดนี้เหมือนกันค่ะ เมลอนอร่อยมากๆ วันนี้ขอมารีวิวเฉพาะตลาดปลาก่อน ไว้ครั้งหน้าเราจะกลับไปร้านดังร้านนั้นให้ได้ ไว้จะกลับมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ วันนี้ไปแล้ว